พาดูบ้านหรูสไตล์โมเดิร์นมาเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบ้านหรูสไตล์อเมริกันที่เรียกว่า American Luxury Comfort บ้าง เดี๋ยวพาไปดู
นี่คือโครงการ MiltonResidence รามอินทรานะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 12.9 ถึง 45 ล้าน
ซึ่งที่นี่เขาจะมีทั้งหมด 4 แบบบ้านนะครับ
Nashville Nailsford Nellington และสุดท้าย The Signature หลังนี้จะเป็นแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 45 ล้าน
ซึ่งแบบบ้านนี้นะครับเหลือแค่หลังสุดท้ายในโครงการแล้วด้วยนะฮะและที่สำคัญที่มาของราคานี้นะมันคือคุณภาพของโครงสร้างครับ
อย่างอิฐที่ใช้ก่อนเนี่ยก็จะเป็น Eco Block ซึ่งจะดีกว่ามวลเบาแล้วก็อิฐบล็อกทั่วไป เพราะคุณสมบัติเนี่ยจะนำความร้อนต่ำทำให้บ้านเนี่ยเย็น แล้วก็สามารถต่อเติมได้ง่ายแล้วยังแข็งแรงอยู่ด้วย
ข้างนอกก็สวยแล้วใช่ไหมเดี๋ยวพาไปดูภายในครับ
หลังนี้คือแบบบ้าน Nailsford นะครับ ชั้นหนึ่งเนี่ยให้พื้นที่ living space มาค่อนข้างกว้างเลยนะครับ วางโต๊ะ 6 ที่นั่งยังเหลือๆเลย และจุดเด่นที่ไม่พูดไม่ได้คือชั้น 2 คือมันจะรู้สึกโปร่งมากกว่าปกตินะ เพราะว่าแทบในทุกห้องเลยเนี่ยเขาจะมีระเบียงให้แบบนี้เลย ยิ่งในห้อง master bedroom นะเขาให้ระเบียงมาใหญ่มากนะครับ มีหลังคาด้วย คือแทบจะเป็นห้องอเนกประสงค์ได้อีกห้องเลย
เดี๋ยวพาไปดูส่วนกลางครับ
ที่นี่เขาจะเป็นคลับเฮาส์นะครับ มีห้อง private party ให้เราสามารถมาจัดงานเลี้ยงส่วนตัวได้ด้วย แล้วยังมีสระว่ายน้ำในร่มขนาดใหญ่นะที่เป็น Olympic size ใช้งานได้แบบเต็มที่เลย ทำเลโครงการอยู่ติดกับถนนรามอินทราเลย แถมมีสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูอยู่หน้าโครงการด้วย และทางเข้าเนี่ยมีรปภ 2 จุดเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอนช่วงนี้ใครอยากมีบ้านคุณภาพดีสไตล์ American Luxury นะครับ ก็เข้ามาเยี่ยมชมโครงการก่อนได้เลย